เหยื่อที่ใช้นะครับ เขียดนะครับ เรามาดูกันเลย ลุ้นกันนะครับว่าจะ มีตัวไหม ลองเคาะผ่านกล่ำนะครับ ปลาก็พอมีตัวขึ้นนะครับเนี่ย แต่ปลาช่อนจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้ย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  นี่ครับดูครับ ไปครับ น้ำขุ่นเลยครับ เหมือนจะไล่ตามนะ เหมือนจะไล่ตามมานะ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ วิ่งแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วนะครับเม็ดขึ้นแล้วนะครับเม็ดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คสายแป๊บนะครับ โดนไปเลยครับ โอ้โห โอ้โหไปพันกิ่งไม้ข้างล่างนะครับ กระโจนไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่ เดี๋ยวต้องเจอ เคาะข้างป่าต่อ นี่ ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ยังไงลูก
อยู่ในกำ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับดูเม็ดครับผม ไปแล้วครับวิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ สายออกแล้วครับสายออกแล้ว ไม่รู้จะเข้ากำหรือเปล่านะไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ น่าจะมีไซส์นะตัวนี้เพราะว่าเม็ดมันใหญ่นะครับ นิ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บสายให้ตึงครับ น่าจะออกกลางนะครับออกกลางสระนะครับ สวนเลยดีกว่าครับแบบนี้ สวนเลยครับ ตัวนี้มีโอ้โห ตัวนี้มีไซส์นะครับดูนู่นโอ้โหดูนู่น ดูเม็ดนะครับ โอ้โห เอาเหยื่อเราไปกินแล้วครับ จะได้มากนะครับดูไซส์ครับเม็ดซ่าเลย เฮ้ย ปนิน เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน โอ้โหเมื่อกี้ตัวสวยนะเม็ดซ่าเลย ปลามัน
เอา
รวมนะครับ
เอากาแฟไปด้วยคาราบาวมาไหมขวดนึง กาแฟด้วยคาราบาวด้วยเอาไหมตาแชมป์
พี่กินแล้วคาบาวอ่ะ
นะ
กินแล้ว เมื่อกี้มันเหมือน
เอาเยอะเอาเยอะ
ดูดจุ๊บไปเฉยๆเลย กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับสายยังไม่วิ่งนะ สายไม่วิ่งนะครับ เช็คสายแป๊บนึงครับ สวนเลยดีกว่า โอ้โหเหี้ยเข้าต่อ โอ้โห จบข่าวเลยครับลากเข้าต่อนะครับ เรียบร้อย ต่อแล้วครับ ออกแล้วครับออกแล้วครับ ออกจากต่อแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับออกจากต่อแล้วครับ มาแล้ว
เจ็บนะ
นี่ครับ โอ้โห พาเข้าต่อนะครับ นี่ครับ กัดแล้วพาเข้าต่อนะครับ ดีมันติดแข็งเลยนะครับ เข้าใต้กรามเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์สวยเลยนะครับปลาอ้วนดีนะครับ เขียดสดครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมแกะปลาก่อนนะ แจ๋ว เนี่ยตีผ่านชายๆนะครับ เลาะชาย ชายริมนะครับชายตลิ่งนะครับ สวยงามครับผมอ้วนตึบ อุ้ย ขว้างปุ๊บกัดปั๊บเลย เฮ้ยขว้างไปปุ๊บกัดปั๊บเลย สายวิ่งแล้วนะครับนี่ เหยื่อตกปุ๊บกัดเลย เดี๋ยวลองนะครับขว้างปุ๊บกัดปั๊บเลย
เฮ้ยแล้วใครดูหมูไก่อ่ะ นะเอาเองไปดูหมูไก่ดิ ก็ให้ดูนะ
ตัวไม่ค่อยโตนะครับ
แล้วก็ถ้าพูดหมดแล้ว
ขว้างปุ๊บกัดปั๊บเลย
เอานั้นกลับมาก่อน
เนี่ย แหมสายแว้นครับขว้างปุ๊บกัดปั๊บ เหยื่อตกโฉบเลยนะครับ พอได้อยากได้อย่างงี้10ไม้ขว้างปุ๊บกัดปั๊บเนี่ย
ถ้าเป็นคอรวง ถ้าเป็นคอรวงไม่เป็นไร
เขียดสดครับใกล้เลยนะครับ นี่ วิ่งมาใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ สายออกแล้วครับวิ่งแล้วครับ ไม่หยุดเลยครับไม่หยุดเลยครับไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โห ไปถึงไหนเนี่ย รัวๆนะครับออกรัวๆเลย ยังไม่หยุดนะครับ หยุดเลยครับ แต้มนะครับ กัดแบบ วิ่งยาวๆเลยนะ เนี่ย กัดปุ๊บออกกลางสระเลยนะครับ เหยื่อจะขึ้นตลิ่งอยู่แล้วนะวิ่งมางับปั๊บ ลากไปกลาง สายสวยเลยนะครับสายสวยพอได้เลยนะแต่เล็กกับตัวแรกนะครับผม นี่ครับเขียดตดครับ งับปุ๊บ วิ่งออกกลางเลยโอเคครับผม แกะปลาก่อนครับ ดูตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ยังไม่เดินนะครับสายยังไม่วิ่งนะกัดแล้วนะครับ ดูเม็ดมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเช็คสายแป๊บนึง คายหรือเปล่าเนี่ยกัดเล่นหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเหมือนจะคายนะครับ ขายแล้วครับกัดเล่นครับผม กัดเล่นนะ แหม นี่ครับผลงานวันนี้นะครับนี่ ใสสวยเลยนะ ได้มา3แต้มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ Champ Channel วิชาหากิน ช่องนี้มีผลงานแน่นอนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ตัวอ้วนๆครับ